เป็นตับไหมเหมือนบอลสีไหม
จริงๆเวลาคนตั้งชื่อเป็นนะมีพระรามหนึ่งพระรามเก้าพระรามสอง
เออก็เหมือนเหมือนบอลสีก็จะมีตับตับอำเภอตับจังหวัด
อ่าใช่
อ่า ในในในวงการของ โป๊ยเซียน
นี่
เขาเป็นตับแบ่งตับอย่างนี้ไหม
ใช่อย่างเงี้ยอย่างเศรษฐีเนี่ยเศรษฐีประจำจังหวัดเงี้ยก็จะมีผมก็ไล่เก็บอยู่
อ่า สิ มี เรามาเริ่มกันที่ร้านโป๊ยเซียนเลยร้านแรกครับ อ่าสวสวัสดีคุณต้นครับ
สวัสดีครับ
เอาวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูโป๊ยเซียนกันนะครับไม้มงคลเนาะ แปดเซียนใครอยากได้แปดเซียนไปไว้ที่บ้านนะครับติดต่อคุณต้นได้เลย มาเรามาเริ่มดูกันครับวันนี้
วันนี้มีไม้สองไซส์นะครับ
อ่าใน
อ่าอันนี้เป็นไม้ไซส์หกนิ้วหรือห้านิ้วครึ่ง
ในกระถางหกนิ้วนะครับห้านิ้วครึ่งเนาะ
อ่า จ่าห้านิ้วครึ่ง
อย่างนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
อันนี้ต้นละหกสิบสองต้นร้อยจ้ะ
สองต้นหนึ่งร้อยบาทนะครับต้นละหกกระถางละหกสิบนะครับเดี๋ยวมันมีชื่ออะไรมั้งเอ่ย
ใช่ ต้นนี้ชื่อเทพีแห่งโชค
หุยชื่อดีดอกสวยนะ
มี มีสามต้นครับ
เอ พี แห่งโชคนะครับดอก
ใช่
แล้วทำไมสีดอกมันไม่เหมือนกันครับกับ
อยู่ที่แดดครับ
อ๋อคือถ้าถ้าเรา
ถ้าโดนแดดจัดสีจะเข้ม
แดดจัดแดดจัดก็คือจะเป็นสีอย่างนี้เนาะหวานหวาน
ใช่อันนี้แดดน้อยหน่อยใช่
แดดน้อยหน่อย
แต่ว่าสิ่งที่สังเกตเห็นไหมครับว่าถ้าแดดจัดกับแดดไม่จัดเนี่ยสิ่งที่สังเกตคือใบ
อ่า
ถ้าแดดจัดใบเขาจะสั้นลง
อ๋อ
อ่าแต่ถ้าอยู่ร่มหน่อย
ไอตัวนี้คือใบใบยาวแต่ว่าสีดอกก็จะจางลงแต่ตัวนี้คือเข้มกว่าเขาอ่ะ
ใช่ ใช่สีดอกก็จะซีดลง ใช่ครับอันนี้แดด ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยตอนนี้
เออนี่นะครับสามสไตล์เลยต้นเดียวกันนะแต่สามสไตล์เนาะ
ครับ
ชื่อชื่ออะไรอีกครั้งหนึ่งครับ
อันนี้ชื่อเทพีแห่งโชคครับ
เทพีแห่งโชคนะครับเดี๋ยวมาดูนี่แดงๆ
อ่าต้นนี้ชื่อเศรษฐีใหม่
เศรษฐีใหม่นะครับจะถูกจะแพงเอาแดงไว้ก่อนเนาะ
อ่า
ต้นนี้
ครับอันนี้แดงกาญจนา
นี่นี่เอ้ยอันนี้คือเป็นล้วนอันนี้มี
เขาจะมีแต้มแต้มแต้มเขียวไปที่ข้างดอกนิดนึง
แต้มสี อ่านี่นี่นี่ นี่นะครับไซส์หกสิบบาทเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวมาดูดอกสีนี้
อ่าต้นนี้ชื่อปักธงชัย
เอ้าโหนี่คืออำเภอของโคราชใช่ไหม
อ่า อำเภอของโคราช
อ่า
ใช่ต้นนี้สังเกตจุดสังเกตดอกเขาครับ
นะ เป็นไงครับเป็นไง
เอ่อต้อง เอ่อครับดอกเขาจะเป็นลายเหมือนกระดาษเลยครับ
เดี๋ยวผมเปิดไฟแป๊บนึง
นะครับมันจะเป็นลายชัดเจนที่เส้นดอก
อืม ผมว่าเปิดไฟแล้วไม่เห็นหนักกว่าเดิมนะนี่นะครับมันจะเป็นลายเส้นๆเนาะที่ดอกเนาะ
อ่า ใช่ดอกเขาจะหนา
อืมนี่นะนี่นะโอ้โหนะ
ครับ
ปักธงชัยนะครับ
ใช่แล้วก็ต้นอันนี้สีขาวครับชื่อมาลัยเงินล้าน
มาลัยเงินล้าน
ต้นนี้เป็นไม้ดอกดกต้นใหญ่นี่ช่อละสิบหกดอก
โอ้โหดอก
ออกรอบคอเลย
ดอกเยอะมากนะ
ใช่ครับเขาเลย
แล้วตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ต้นนี้ชื่อเงินสด
เงินสดนะครับโอ้โห
ครับ
หมอเอาไปตั้งที่บ้านมากเงินสด อ่าสอบถามได้นะครับ ตัวนี้ตัวนี้
อันนี้ออกออกสีส้มครับชื่อดวงดารา
ดวงดารานะครับ นี่นะอันนี้หลักทรัพย์นะสีแดงเนาะ
จ้ะ อ่า ใช่หลักทรัพย์มีสองต้น
เออแล้วก็จะมีชมพูอันนี้อันนี้อันนี้นี่
ต้นนี้ชื่อมีใจ
ชื่อมีใจใช่ไหมครับ
ใช่มีใจครับ
วิดอกสวยอันนี้ดอกสวยมากนะครับท่านผู้ชมนะหกสิบบาทนะครับสำหรับเอออันนี้ไม่ใช่
อันนี้ไซส์ไซส์อันนี้ไซส์แปดนิ้วใช่อันนี้จะเป็นร้อยหนึ่ง
อันนี้เป็นไซส์ใหญ่แล้วนะแปดนิ้วอ่า หนึ่งร้อยบาทนะครับนี่นะหนึ่งร้อยบาทเนาะ อ่า
ครับวันตอนนี้มีบริการจัดส่งนะ
นี่นะ อ่าบริการจัดส่งแล้วนะ
อ่าส่งแบบตะกร้านะครับ
นี่นี่ผมผมแนะนำเลยดอกสวยมากต้นนี้ มาดูกันทางนี้ก็หนึ่งร้อยเนาะ
ใช่ครับ
ก็จะมีตัวไหนมั่งครับ
อ่าจะมีตัวที่แนะนำต้นนี้ต้นนี้ชื่อเติมเติมซับ
เติมซับ
ใช่อันนี้
คือ อ๋อดอกมันเป็นม้วน
ดอกก็จะม้วนเป็นถ้วย
ม้วนเป็นถ้วยเลยนะแปลกๆดีนะครับเนี่ย
ๆใช่ครับ
นี่แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ก็จะสวยนะ
อ่า ต้นนี้ดอกเขาจะเป็นลายดิเส้น
เออนี่นี่นี่นะความ
นะครับ อันนี้ชื่อเพชรเศรษฐี
เพชรเศรษฐีนะครับแล้วก็มีตัวไหนอยากแนะนำอีกไหมเอ่ย
อ่าแล้วก็จะมีตัวนี้
วิตัวนี้โอ้นี่
อันนี้แดงสด ดูนะครับอันนี้พอดีลมแล้วนี้ลมแรงนิดหนึ่ง นี่นะครับ
นี่นะนี่นะดูลักษณะดอกก็เป็นถ้วยเหมือนกันเนาะ
ใช่ต้นนี้ชื่อกำแพงแสน
กำแพงแสนนะครับแล้วก็ ดอกสวยมากดอกสวยมาก
นะครับอันนี้จะเป็นแดงเลือดนกเลย
สีสีแบบสดมากนะแล้วก็ดอกแบบ เป็นลักษณะสวยๆนะ แล้วมีตัวไหนอีกครับตัวนี้คือ
อันนี้ก็เงินสดเหมือนกัน
เงินสดตัวนั้นก็เงินสดใช่ไหม
ใช่เงินสดใช่เงินสดเงินสดช่วงนี้ขายดีมาก
อ่าโหแล้วตัวนี้
อันนี้ชื่อรวยทันตา
รวยทันตานะครับ อืมอันนี้ก็สวยนะวิดอกเยอะมาก
จ้ะอันนี้เป็นลูกไม้
ดอกเยอะมากดูนี่โอ้โหดอกอย่างแน่นเลยอ่ะ
อันนี้สังเกตครับต้นนี้ต้นนี้เป็นไม้ยอดนะครับคือตัดยอดมาชำ
อ่า
อ่าแล้วลักษณะคือดอกเขาจะขึ้นเต็มฟอร์มได้ไวกว่าไม้กิ่ง
อ๋อคือ
ครับเพราะปกติเวลาไล่ดอกเขาจะไล่สองดอกสี่ดอกแปดดอกสิบหกดอก
อ๋อคือคูณสองขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่แต่อย่างต้นนี้มาถึงอาจจะแปดดอกเลย
นี่นะ โหดอกเป็นพุ่มเลยอ่ะดอกสวยมากดอกสวยมากจริงๆนะครับมา เรามาดูกันต่อครับกับอยู่ข้างบนก็จะมีตัวไหนที่ที่เรายังไม่ได้
อันนี้ที่แนะนำจะเป็นตัวนี้
นี่
นี่แดงใหญ่นะครับชื่อมหาชัย
ดอกใหญ่ มหาชัยดอกใหญ่สีแดงสดมากนะ
ใช่ครับ
อือหือ
อ่า
แล้วเราก็จะมีเอ้ยอันนี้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 
แล้วก็จะมีต้นนี้สีแปลกนะครับ
ใช่ใช่ใช่
ออกชมพูม่วงนะครับชมพูม่วง
เออ เป็นพื้นขาวเนาะแล้วชมพูอมม่วงนะชื่ออะไรครับ
อ่า ต้นนี้ชื่อสินโสธร
สินโสธรนะอือหือ
จ้ะ
แล้วก็มีตัวไหนอีกครับที่อยากแนะนำตัว
อ่าแล้วก็จะมีอันนี้ อันนี้ชื่อแปดริ้ว
ชื่ออะไรนะครับ
แปดริ้วครับ
แปดริ้วนะครับแปดริ้วอยู่ฉะเชิงเทรานะ
อ่าดอก ใช่แต่ดอกดอกเขาจะเป็นริ้วๆเป็นคลื่นๆนะครับ
อ่าดอกจะเป็นคลื่นเป็นยับยับเนาะ
ใช่
เออเฮ้ยสวยมากนะ สวยจัดๆเลยนะ
อ่า
แล้วก็จะมีตัวไหนอีก
อันนี้เศรษฐีเมืองไทยอันนี้ก็เป็นไม้ดอกให่ญ่
นี ดอกใหญ่แล้วเหมือนมันดอกซ้อนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
คืออันนี้นี้ดอกหนึ่งเนาะแล้วก็นี่อีกคู่หนึ่ง
นี่ เดี๋ยวผมขออนุญาตเทียบเหรียญสิบให้ดูนะ
อือ
อันนี้เทียบเทียบกับเหรียญสิบนะครับ
โอ้ โหเห็นไหม ดอกเบอร์เริ่มเบอร์ทำเลยนะ
อ่า
นี่นะสวยแปลกสวยแปลกมากนะครับก็จะมีอ่ะ
นี่ครับ อ่าแล้วก็จะมีต้นนี้ต้นนี้ดอกเหมือนเม็ดทรายนะครับ
เออมีเม็ดเม็ดนะมีเม็ดเม็ดเอออันนี้อันนี้ชื่ออะไรครับ
ใช่ ต้นนี้ชมพูเศรษฐีครับ
ชมพูเศรษฐีนะครับ
ใช่
นี่นะแล้วอะไรครับนี่สอเมืองนนท์
ต้นนี้เศรษฐีเมืองนนท์
เศรษฐีเมืองนนท์
อันนี้ไม้สีชมพูหวาน
ไม้สีชมพูหวานสีเหมือนเอ่อความรู้สึกเหมือนเราแบบ ดูดอกกล้วยไม้อ่ะอันเนี้ยเหมือนมากเหมือนมาก
ครับ
แล้วก็จะมีเป็นอะไรอีกครับทางนี้เดี๋ยว
แล้วก็จะมีไม้ขาวดอกช่อครับ
อื
ต้นนี้ชื่อพระรามหนึ่ง
ม คำรามหนึ่ง
ใช่ อันนี้ก็จะดอกเป็นช่อ
อย่าง อย่างอันเนี้ยคือเขาเป็นอันนี้ได้ไหมครับเขาเป็นเอ่อเป็นตับไหมเหมือนบอลสีไหม
ๆจริงๆเวลาคนตั้งชื่อเป็นนะมีพระรามหนึ่งพระรามเก้าพระรามสอง
เออก็เหมือนเหมือนบอลสีก็จะมีตับตับอำเภอตับจังหวัด
อ่าใช่
อ่า ในในในวงการของ โป๊ยเซียน
นี่
เขาเป็นตับแบ่งตับอย่างนี้ไหม
ใช่อย่างเงี้ยอย่างเศรษฐีเนี่ยเศรษฐีประจำจังหวัดเงี้ยก็จะมีผมก็ไล่เก็บอยู่ใช่ไหม
อ่า เศรษ มีอ๋อจะมีเศรษฐีโคราชเศรษฐีขอนแก่นบุรีรัมย์อะไรอย่างนี้เนาะโอ้เนาะ
ใช่ ใช่
นี่นะครับนี่นะโหนี่แต่อันนี้สีขาวนวลสวยมากสวยมาก
อืม
อืม
อันนี้ก็จะเป็นไม้ที่เป็นไม้ตลาดเลย เป็นไม้แดงขีดเขียวนะครับต้นนี้ชื่อมีตัง
ชื่อมีตังนะครับก็สวยสวยดอกเขาเยอะมากหลายแบบหลายแนวนะ
ใช่
ก็นี่นะครับก็โป๊ยเซียนเนาะก็จะประมาณนี้เนาะ
ครับยินดีครับ
เดี๋ยวยังไงคุณต้นฝากช่องทางการติดต่อหน่อยครับ
ก็เบอร์โทรกับไลน์เนี่ยคืออันเดียวกันเลยนะครับ
อ่าครับคือเบอร์นี้เนาะศูนย์หกสองสี่หกห้าสองเก้าหนึ่งห้านะครับมี
อ่า ใช่ครับ สองเก้าหนึ่งห้า
มีพวกเพจ Facebook หรือมีอะไรติดต่ออีกไหม
มีอ่า search ไปที่ Facebook ก็ได้ครับว่าส่วนของสแตมครับ
สวนของสแตมนะครับอ่านะครับปาก็สนใจคือมันมีอีกเยอะเนาะ
ครับผม จาก
เพราะด้วยความว่าเราขนมาเนาะมันก็เลยจะมีจำนวนจำกัดนะครับอ่า
ใช่ถ้าชอบแบบสีไหนอยากได้สีไหนลอง add ไลน์มา
เอ่อ add ไลน์มา
สอบถามแล้วเดี๋ยวผมเดินไปถ่ายรูปต้นจริงให้
เออนี่นะครับนะยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับกับ
อ่า
สวนของสแตมนะครับกับคุณต้นเนาะโป๊ยเซียนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับยินดีขอบคุณมากครับครับผม